ครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข้อมูลต้องรู้นะครับจัดโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสำหรับรายการนี้เราจัดขึ้นมาเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ข้อมูลบทบาทหน้าที่ต่างๆของสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโดยเฉพาะข้อมูลที่มีการอัปเดตใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะให้ผู้มาใช้บริการนะครับได้มาใช้บริการได้ตรงกับระเบียบตรงกับข้อกฎหมายต่างๆนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับข้อมูลที่จะมาอัปเดตกันในวันนี้ก็คือข้อมูลการจ้างงานแรงงานต่างด้าวครับ สำหรับนายจ้างที่มีการจ้างงานแรงงานต่างด้าวนะครับภายใต้ MOU หรือว่าบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการจ้างงานแรงงานต่างด้าวนะครับสัญชาติเมียนมาลาวกัมพูชา ที่วาระการจ้างครบสี่ปีนะครับระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับครับตอนนี้วาระการจ้างครบสี่ปีแล้วมติคณะรัฐมนตรีครับได้อนุญาตให้มีการจ้างเพิ่มอีกสองปีครับฉะนั้น นายจ้างท่านใดที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวครับที่ครบสี่ปีไปแล้วดังกล่าวนะครับให้มาต่อใบอนุญาตทำงานที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอนุญาตทำงานแน่นอนครับค่าปรับราคาจะสูงมาก หนึ่งหมื่น บาทต่อการจ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหนึ่งคนครับสิบคนก็ หนึ่งแสน บาท